สวัสดีครับ ในหัวข้อนี้เราจะพูดถึงการวิเคราะห์แบบจำลองถดถอยหลายตัวแปรหรือ multiple regression ซึ่งในหัวข้อที่ผ่านมาเราพูดถึงแบบจำลองถดถอยอย่างง่าย หรือกรณีที่เรามีตัวแปรอธิบายเพียงตัวแปรเดียว ซึ่งจุดอ่อนที่สำคัญก็คือว่าการที่เราจะสรุปว่าตัวแปร x เพียงตัวแปรเดียวนั้นส่งผลต่อตัวแปร y โดยที่ปัจจัยอื่นๆ คงที่เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ในหัวข้อนี้การใช้สมการถดถอยที่มีหลายตัวแปรอิสระ สามารถทำให้เรา มีควบคุมตัวแปร ในแบบจำลองเพื่อที่จะสามารถสรุปได้ว่าปัจจัยอื่นๆ คงที่ได้ง่ายกว่า ซึ่งประเด็นดังกล่าวเป็นเรื่องที่สำคัญในการทดสอบทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์ รวมถึงการพิจารณาผลกระทบของนโยบายต่างๆ หรือ policy effect evaluation การเติมตัวแปรอธิบายช่วยทำให้แบบจำลองอธิบายความผันผวนของตัวแปร y ได้ดีขึ้น นอกจากนี้การที่มีตัวแปรอธิบายหลายตัวแปรก็สามารถทำให้สมการมีรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น ซึ่งความคาดหวังในบทนี้ก็คือว่า ต้องการที่ให้พวกเราสามารถที่จะอธิบายแบบจำลองถดถอยกรณีที่เรามีตัวแปรอิสระหลายตัวได้ นอกจากนี้ก็เข้าใจความหมายของข้อสมมุติต่างๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งตัวประมาณค่า OLS ที่เหมาะสม นอกจากนี้เราสามารถที่จะใช้โปรแกรมในการประมาณค่า OLS estimator รวมถึง ค่า variance ได้ นอกจากนี้สามารถที่จะทดสอบ ค่าพารามิเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบค่าพารามิเตอร์ตัวเดียว หรือในกรณีที่เรามีค่าพารามิเตอร์หลายตัว เราอาจจะมีข้อสมมุติที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น เรามาเริ่มจากในกรณีที่เรามี แบบจำลองที่มีตัวแปรหลายตัว เราจะพิจารณาจากแบบจำลอง ที่เรามีตัวอย่างจากในหัวข้อที่ผ่านมาครับ เราดูเรื่องของค่าจ้าง ซึ่งถูกกำหนดโดยระดับของการศึกษา ในกรณีนี้เดิม เราตัวแปรอื่นอยู่ในตัว error term ของสมการค่าจ้าง ในที่นี้เราพบว่ามีปัจจัยหนึ่งซึ่งส่งผลกระทบต่อค่าจ้างก็คือในเรื่องของประสบการณ์ เราอาจจะดึงตัวแปรประสบการณ์เข้ามาอยู่ในแบบจำลองทำให้เรามีแบบจำลองที่อธิบายหลายตัวแปร ซึ่งเวลาที่เราอธิบายผลของการศึกษาต่อค่าจ้าง ในที่นี้เราสามารถที่จะ control ตัวแปรในเรื่องของประสบการณ์ให้เท่ากัน แล้วก็เปรียบเทียบในกรณีที่ระดับการศึกษาแตกต่างกันได้ ในขณะที่ตัวแปรอื่นที่อาจจะมีผลต่อการศึกษาในที่นี้เราก็ใส่ไว้ในตัว error term อยู่ ครับจากตรงนี้เราอาจจะเขียนแบบจำลองที่มีตัวแปรอิสระหลายตัวในรูปของสมการรูปทั่วไปก็คือ y เท่ากับเบต้า0บวกเบต้า1 xt บวกเบต้า2 x 2บวกด้วยตัว error term ในที่นี้ เปลี่ยน subscript เล็กน้อยนะครับในส่วนของตัว เบต้า0ครับเรา ใช้เป็นค่าพารามิเตอร์จุดตัดนะครับหรือเป็นค่าคงที่ ในขณะที่ตัวเบต้า1ก็จะเป็นค่าสัมประสิทธิ์ความชันที่สัมพันธ์กับตัวแปร x1 ในขณะที่ตัวเบต้า2ก็จะเป็นสัมประสิทธิ์ความชัน ที่สัมพันธ์กับตัวแปร x2 นะครับซึ่งเวลาในการอธิบายตัวเบต้า1ก็จะเป็นตัวอธิบายว่า ถ้า1แปลงโดยที่ปัจจัยอื่นๆคงที่ทั้ง x2 แล้วก็ปัจจัยอื่นๆที่อยู่ในตัว error term ก็จะส่งผลให้ค่า expected ของ y เปลี่ยนเท่ากับเบต้า1หน่วย เช่นเดียวกันสำหรับเบต้า2ถ้าเรากำหนดให้ตัวแปรอื่นคงที่ไม่ว่าจะเป็น x1 หรือตัวแปรที่อยู่ใน error term คงที่ การเปลี่ยนแปลงของ x2 ก็จะทำ expected ของ y เปลี่ยนเท่ากับค่าเบต้า2ครับงั้นข้อสมมุติที่สำคัญในที่นี้ เวลาที่เราจะประมาณค่าแบบจำลองก็จะกับตัว error term ซึ่งมันจะมีความสัมพันธ์อย่างไรกับตัวแปรทั้ง 2 ตัวที่เรามีอยู่ในแบบจำลองของเราคือ x1 และก็ x2 นะครับซึ่งเราก็จะสมมุติให้ค่าเฉลี่ยนะครับของ error term ตัวแปร x1 และ x2 มีค่าเท่ากับ0นะครับซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงข้อสมมุติต่างๆ อย่างโดยละเอียดต่อไปนะครับ ทีนี้ เราสามารถขยายจากกรณีที่เรามีแค่ตัวแปรอิสระ 2 ตัวแปรเป็นกรณีที่เป็นหลายตัวแปรได้นะครับ ก็คือเราก็จะให้ตัวแปรอธิบายเป็นตัว y นะครับ แล้วก็ตัวแปรที่เรามาใช้อธิบายตัวแปรอิสระนะครับ ไม่ว่าจะเป็น x 1 x 2 x 3ไปจนถึง xk นะครับ เรามีตัวแปรอิสระที่อธิบายทั้งหมด k ตัวแปรครับ ค่า ตัวพารามิเตอร์ก็จะมีค่าเท่ากับตัวเบต้า0ตัวสัมประสิทธิ์จุดตัดนะครับเบต้า1ไปถึงเบต้า k ก็จะเป็นสัมประสิทธิ์ความชันที่สัมพันธ์กับตัวแปร x นั้นๆนะครับซึ่งในการตัวสมการนี้ก็จะเป็นสมการ population regression นะครับตัวเบต้าทั้งหลายนี้ก็เป็น population parameter ที่เราต้องการที่จะประมาณค่า ซึ่งในทางปฏิบัตินะครับเราก็ใช้วิธีการ OLS ในการประมาณค่านะครับอย่างเช่นในกรณีที่ ตัวแปร 2 ตัวแปรในกรณีของสไลด์ที่ผ่านมานะครับเราก็ต้องการประมาณค่าตัวเบต้า0เบต้า1เบต้า2เราก็สามารถทำได้โดยเราจะหา นะครับตัวเบต้า0เบต้า1เบต้า2 hat เนี่ยนะครับที่เป็นตัวประค่าของเบต้า0เบต้า1เบต้า2โดยการที่จะ minimize ตัว residual ยกกำลัง2ใช่ไหมครับแล้วก็เอา yi ลบด้วย เบต้า0ลบเบต้า1 x 1นะครับลบเบต้า2 x 2ยกกำลัง2นะครับเราก็จะ minimize ตัวนี้นะครับโดยที่จะ เราก็จะได้ตัว OLS estimator นะครับ โอเค ยกตัวอย่างนะครับของการอธิบายนะครับสมมติว่าถ้าเราเกิดนะครับประมาณค่าสมการ regression ออกมาได้ในกรณีนี้นะเป็นกรณีที่เรามีตัวแปรที่เราต้องการอธิบายก็คือ GDP ใน GDP นะครับก็จะถูกอธิบายด้วยตัวแปร 2 ตัว ก็คือตัว High School GPA นะครับแล้วก็ตัว ACT ACT ก็จะเป็นคะแนนสอบเข้านะครับเพื่อเข้ามหาวิทยาลัยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะอธิบายนะครับเริ่มจากตัวแรกนะครับตัวเบต้าศูนย์ของเราในที่นี้ก็คือ 1.29 นะครับหรือค่าสัมประสิทธิ์จุดตัดที่เราประมาณค่าได้ ในที่นี้ก็แสดงว่าถ้าเกิดตัว High School GPA แล้วก็ตัว ACT มีค่าเท่ากับ0นะครับค่า predicted ของ College GPA ก็จะมีค่าเท่ากับ 1.29 นะครับส่วนตัวค่าสัมประสิทธิ์นะครับที่อยู่ข้างหน้าตัว High School GPA นะครับก็คือว่าถ้าเรากำหนดให้ตัวปัจจัยอื่นๆรวมทั้ง ACT เนี่ยคงที่นะครับถ้าเกิด High School GPA เพิ่มขึ้น 1 หน่วยนะครับก็จะส่งผลให้ตัวค่า predicted ของ College GPA เนี่ยเพิ่มขึ้นเท่ากับ 0.453 หน่วยนะครับโดยเฉลี่ย อันนี้ก็จะเป็นค่าสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า High School GPA อันถ้าเกิดในกรณีนี้ถ้าเกิดเราเลือกนะครับนักศึกษา 2 คนที่มีคะแนน ACT เท่ากันนะครับแล้วก็มีปัจจัยอื่นๆเนี่ยเหมือนกันนะครับนักศึกษาที่มี GPA นะครับ High School นะครับสูงกว่าอีกคนหนึ่งสมมติคนที่ GPA สูงกว่า 1 หน่วยนะครับเราก็คาดการณ์ได้ว่าใน A นักศึกษา A นะครับก็จะมี College GPA เนี่ยสูงกว่า B นะครับเฉลี่ย 0.453 หน่วยนะครับอันนี้ก็เป็นกรณีที่เราอธิบายนะครับค่าสัมประสิทธิ์แต่ละค่าที่อยู่ข้างหน้าตัวแปรหรือเป็นสัมประสิทธิ์ความชันนั่นเองนะครับอันนี้ก็ตัวอย่างนะครับถ้าเกิดเราเทียบกับกรณีนะครับที่เรามีแค่ตัวแปรตัวแปรเดียวนะครับอย่างเช่นสมมุติเราใช้ ACT อย่างเดียวในการอธิบายตัว College GPA นะครับเรามาดูในกรณีถ้าเรารันแค่ College กับตัว ACT นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าในที่นี้นะครับค่าสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าตัว ACT ก็มีค่าเท่ากับ 0.27 นะครับ 0.027 นะครับแล้วก็มีค่า p-value น้อยกว่า 0.05 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้ก็คือแสดงว่าค่าสัมประสิทธิ์ของ ACT เนี่ยนะครับแตกต่างจาก 0 อย่างมีนัยสำคัญใช่ไหมครับแล้วก็คือถ้า ACT เพิ่มขึ้น 1 คะแนนนะครับแล้วปัจจัยอื่นๆคงที่นะครับปัจจัยอื่นๆคงที่ก็จะทำให้ College GPA เพิ่มขึ้น 0.27 นะครับในที่นี้ถ้าเกิดเราใส่ตัวแปรอื่นเข้าไปนะครับอย่างเช่นในกรณีนี้เราใส่ตัว High School GPA ซึ่งเดิมถ้าในสมการเดิมก็คือมันอยู่ในตัว error term นะครับถ้าในกรณีนี้เราใส่ตัว high นะครับก็เหมือนเราใส่ตัวแปรที่มัน control นะครับตัวแปรที่เราคิดว่าไม่มี college GPA นะครับในที่นี้เราใส่ตัว high school GPA เข้าไปนะครับสิ่งที่เราพบก็คือว่าค่าสัมประสิทธิ์ของ ACT เนี่ยมีค่าลดลงจากเมื่อกี้ จุด027นะเหลือ 0.009 ครับแล้วก็ตัว ACT เนี่ยก็ไม่ได้มี นัยสำคัญเชิงสถิติในการอธิบายตัว College GPA และก็ค่า p-value มากกว่า 0.05 นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าง่ายเนี่ยนะครับการที่เราใส่ตัวแปรไม่ครบลงไปเนี่ยก็อาจจะทำให้คำอธิบายนะครับที่เราต้องการเนี่ยอาจจะผิดเพี้ยนจากที่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของการที่เวลาที่เราเป็นตัวแปรเป็นแบบจำลองที่เป็นตัวแปรหลายตัวแปรเนี่ยตัวแปรอิสระหลายตัวแปรเนี่ยนะครับเราก็จะ สามารถที่จะใส่ตัวแปร อิสระนะครับที่มีผลต่อตัว college GPA นะครับแล้วก็สมมติว่าเมื่อกี้เราสนใจว่าจริงๆแล้วคะแนนสอบเนี่ยมันส่งผลต่อ GPA ไหม นะครับถ้าเราไปดูแค่ simple regression เราอาจจะได้ข้อสรุปที่ผิดพลาดไปได้ เป็นตัวอย่างนะครับของ เหตุผลว่าทำไมเราถึงนะครับ ในแนวทางปฏิบัติจริงๆแล้วนะครับแบบจำลองที่เรามักจะใช้แบบจำลองที่มีตัวแปรอิสระหลายตัวแปรนั่นแหละนะครับ นี่ก็เป็น อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับกรณีที่ เรามี การพิจารณาเรื่องของค่าจ้างนะครับเดี๋ยวค่าจ้างกับการศึกษานะการเรื่องของจำนวน tenure คือจำนวนปีที่อยู่ในบริษัทนั้นๆเนี่ยนะครับสิ่งที่เราได้อันนี้ก็เป็นสมการนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่อธิบายเนี่ยจริงๆก็อธิบาย สมมุติว่าเราตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งมาอธิบายนะครับอย่างเช่นในกรณีนี้เราอยากรู้ว่าการศึกษาที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับมันส่งผลอย่างไรต่อค่าจ้างนะครับในที่นี้ไอตัวแปรอื่นที่อยู่ในแบบจำลองไม่ว่าจะเป็น experience นะครับรวมถึงตัวแปรอื่นที่อยู่ใน error term เนี่ยเราก็กำหนดให้มันคงที่นะครับเพราะฉะนั้นการศึกษาที่เพิ่มขึ้น 1 ปี ก็จะส่งผลให้ค่า predicted log wage เนี่ยเพิ่มขึ้นเท่ากับ 0.092 ซึ่งก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเท่ากับ 9.2% ครับโดยที่ในที่นี้ความหมายก็คือว่าถ้าเกิดเราเอาคนที่มีประสบการณ์เท่ากันมี tenure เท่ากันนะครับแตกต่างกันเพียงแค่การศึกษาก็จะเห็นได้ว่าไอ้การศึกษาที่แตกต่างกัน 1 ปีเนี่ยก็จะทำให้เขามีค่าจ้างต่างกันนะครับแต่ละปีที่เพิ่มขึ้นเนี่ยต่างกันเท่ากับ 9.2% นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในกรณีที่ เรามีตัวแปรหลายตัววิธีที่การอธิบายเนี่ยนะครับ ในที่นี้เราก็เห็นได้ว่าสิ่งที่เราอธิบายเมื่อกี้นะครับเราพูดถึงการที่ปัจจัยอื่นๆคงที่นะครับหรือ ceteris paribus เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นตัวที่ช่วยเรานะครับในการที่เวลาที่เราจะอธิบายจริงแล้วสิ่งที่เราสนใจจะเป็นตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งในสมการอย่างเช่นเมื่อกี้นะครับเราอาจจะสนใจในเรื่องของการศึกษาเป็นหลักแหละนะครับแต่ว่าถ้าเรา run regression แต่กับการศึกษาอย่างเดียวเนี่ยนะครับค่าได้อย่างเมื่อกี้เราก็เห็นตัวอย่างจากในกรณีของเรื่องของคะแนนสอบนะว่ามันอาจจะไม่ได้มีความแม่นยำนะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ตัวแปร control ไปนะครับเพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับเพื่อเราสามารถที่จะอธิบายนะครับผลของตัวแปรนะครับในลักษณะที่เหมือนกับการทดลองนะในการทดลองที่ว่าเฮ้ยถ้าเรามีระดับของคะแนนสอบเข้าที่แตกต่างกันเนี่ยมันส่งผลต่อ college GPA ไหมในที่นี้เนี่ยนะครับการที่เรา มีตัวแปรอื่นๆใส่เข้าไปในแบบจำลองนะครับแล้วกำหนดให้ตัวแปรอื่นคงที่เนี่ยก็สามารถทำให้เราสรุปได้ในลักษณะเหมือนที่เป็น ความสัมพันธ์ในเชิงเหตุและผลหรือเป็น causality นะครับอันนี้ก็เป็น เหตุผลนะครับที่เราใช้สมการ regression ที่มีหลายตัวแปรหรือ multiple regression ซึ่งจากสมการนะครับตัว multiple regression เวลาที่เราได้ค่า OS estimator และ beta hat นะครับเราก็สามารถคำนวณค่า predicted value ของ y หรือค่า fitted value นะครับตัว y hat ก็คือเกิดจากการที่เราแทนค่าตัว beta hat ลงไปนะครับแล้วคูณด้วย x1 แล้วก็ x2 นะครับส่วนถ้าเราเอาค่า y นะครับลบด้วยค่า predicted y y hat นะครับเราก็จะได้ตัว residual นะครับซึ่งสัญลักษณ์ที่ใช้แทนก็คือ ตัว u hat นะครับแทน residual เช่นเดียวกับในกรณีที่ผ่านมานะเวลาที่เรามีสมการ regression นะครับเราก็สามารถที่จะอธิบาย ตัว goodness of fit ของแบบจำลองนะครับซึ่ง สัญลักษณ์ที่ใช้แทนก็คือ r square นะครับ r square เนี่ยนะครับก็คือส่วนที่แบบจำลองอธิบายได้นะหารด้วยตัว total sum of square นะครับก็คือเป็น ESS หารด้วย TSS ซึ่งมันก็จะเท่ากับนะครับ1ลบด้วย RSS ส่วนด้วย TSS นะครับซึ่ง RSS ก็คำนวณได้จากการที่เรา sum ตัว residual ยกกำลังสองนะครับส่วนตัว TSS นะครับก็คือการที่เราเอา y นะครับลบด้วย y bar แล้วก็ยกกำลังสองนะครับก็คือตัวที่บอกถึงความแปรผันของตัว y นะครับซึ่งจากตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าไอตัวค่า r square นะครับเนื่องจากเวลาที่เราใส่ตัวแปรเพิ่มขึ้นไปนะครับใน multiple regression แน่นอนการที่เรามีตัวอธิบายมากตัวแปรที่อธิบายมากขึ้นเนี่ยนะครับไอ้ residual กำลังสองเนี่ยก็จะมีค่าลดลงนะครับเมื่อ residual กำลังสองมีค่าลดลง นะครับเราก็จะพบได้ว่าไอ้ตัว r square เนี่ยนะครับมันค่าเพิ่มขึ้นหรืออย่างน้อยก็เท่าเดิมนะครับมันจะไม่ลดลงเมื่อเราใส่ตัวแปรเพิ่มเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้น เวลาที่เราเลือกแบบจำลองนะครับในกรณีที่เป็น multiple regression การที่เราเปรียบเทียบแบบจำลองเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงปัจจัยนี้ว่าเวลาที่เราใส่ตัวแปรอิสระเพิ่มเข้าไปเนี่ยก็จะส่งผลให้ r square สูงขึ้นนะครับเพราะเวลาที่เราเปรียบเทียบแน่นอน เวลาที่เรามีแบบจำลองหลายแบบจำลองนะครับตัวแปรอาจจะไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นในการเปรียบเทียบเราก็จะใช้สิ่งที่เรียกว่าเป็น adjusted r square นะครับ adjusted r square เนี่ยก็จะมีการปรับนะครับด้วยจำนวนของ degree of freedom นะครับก็คือจำนวนตัวแปรที่ เรา ตัวแปรอธิบายที่อยู่ในแบบจำลองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวครับเราก็หารด้วยจำนวนตัวอย่างลบด้วย k นะครับแล้วก็ ลบด้วย1นะครับ n ลบ k บวก1เนี่ย k ลบ1เนี่ยนะครับก็คือจำนวนของตัวแปรนะครับในขณะที่ตัวหารเราก็จะปรับด้วยจำนวน ตัวอย่างลบด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นตัว adjusted r square เพราะฉะนั้นตัว multiple regression ที่มีจำนวนตัวแปรที่แตกต่างกันเวลาที่เราเปรียบเทียบว่าแบบจำลองไหนเนี่ยอธิบายความแปรผันของ y ได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราก็จะใช้ตัว adjusted r square เป็นตัว อธิบายนะครับแต่ก็ตามก็มีข้อต้องพึงระวังหน่อยนะครับ ก็คือว่าเวลาที่เราเปรียบเทียบตัว adjusted R square เนี่ยแน่นอนเราต้องเปรียบเทียบในกรณีที่จำนวนของตัวอย่างเนี่ยเท่ากันนะครับ n ต้องเท่ากันนะฮะเดียวกัน ตัวแปรตามซึ่งเป็นตัวที่เราบอกว่าไอ้ R square เนี่ยมันอธิบายความแปรผันของตัวแปรตามได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ต้องเป็นตัวแปรเดียวกันด้วย เช่นเราก็เวลาเปรียบเทียบก็ต้องเป็นอย่างเช่น wage ก็ต้องเป็น wage เหมือนกันไม่ให้เปรียบเทียบ wage กับ log wage เพราะว่าตัวแปรอธิบายเนี่ยเป็นคนละตัวแล้วถ้าเป็น wage กับ log wage นะครับอันนี้ก็จะเป็นกรณีของ goodness of fit ในตัว multiple regression นะครับเราจะพิจารณาในเรื่องของตัว adjusted R square